สีก็ก็มีผีหาง
โอ้ผีกระหัง
ผีกระหังก็ก็ กินตับด้วย
เหรอผีกระหังกินตับด้วยเหรอ
อือ อือก็ก็ ก็มีเส้นออกมาด้วยค่ะเส้นมันอยู่ท้องก็บินได้บินได้บินได้
หมาย หมายถึงมอสเหรอบินได้
เออไปเป็นหมูบินได้เลยบินได้บินได้
โอ้บินสูงไหม
บินหนูขี่
สูงแค่ไหนล่ะ
เอามันมีรถก็ก็เขาเห็นมีรถด้วย ไม่ใช่ ก็ มดมด
ยกปีกเหรอ
เออมดมดลงปีดก็ก็บินได้ด้วยก็
เออ บินได้เป็นเป็นอะไรสรุปเป็นหมูมีปีกหรือว่าเป็นเป็นนกเป็นไก่เป็นอะไร
เอามดมดเป็น เป็นปลาเลยก็
เป็นปลาบินได้ด้วย
ปลาบินได้ด้วยก็ก็มีหางด้วย
ปลามีหางด้วย
เออ
ปลาสีอะไร
ปลาสี ปลาสีแบบนี้
เหรอ
สีแบบนี้
โอ้หลายๆสีรวมกัน
ก็ เออจะรู้กัน
เออ
ก็ก็บินได้บินได้
เหรอ
เขาเห็นเห็น
ปลาบินหรือเปล่า
เขาเห็น
เออเขาฝันอยู่เขากำลังเล่าเรื่องฝันอย่าขัดเขา
เลย เออมด
ไว้ปลาบินมีจริง
เออรู้แล้วให้เขาพูดให้เขาพูด
มดมดกินตับมดกินตับใช่
ปลาบินมีจริง
โอ้น้องเป็นเอาสรุปเป็นปลาหรือเป็นผีกระหังเดี๋ยวนี้
เอามดมดกินตับ
ถ้ากินตับมันต้องเป็นผีกระหังหรือเปล่า
ก็ มีขีหางใจ
เป็นผีกระหัง
มินมินมิน มินใช่ใช่
ทำไมอยากเป็นผี
เอามันอยากเป็นผีใช่ ก็ก็มินมิน
โอ้อยากเป็นผีเพราะอยากบินได้
คือมันมา
จะไม่โดนหนังสติ๊กเขาเหรอเขาหนังสติ๊กยิงเอาจะตายไหมล่ะ
มันตายหนูแข็งแรง
เพราะอะไร โอ้แข็งแรงแค่ไหน
หนูแข็งแรงสิ
โอ้
หนูไม่ตาย
หนูไม่ตายเพราะ
เอามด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 กลายเป็นหลาดก็
หนูเป็นอมะ โอ้
จะกิน ก็ก็มดเป็นคน
เออเหรอ
คือได้
อ๋อจะบอกเขาว่าตัวเองก็เป็นคนอย่ายิง
คือ
เหรอ
คือมันตายด้วย
อ้าวเหรอไหนว่าไม่ตายเมื่อกี้เป็นอมตะไม่ใช่เหรอ
เออ
ตอนนี้ตายแล้ว
เออ
ก็เลยบอกว่าอย่ายิง
เออ
เออ
ใช่
แล้วตายไปแล้วไม่ใช่เหรอถ้าเป็นผีกระหังตายยัง
เอายังไม่ตายเลย
โอ้ผีกระหังไม่ต้องตายเหรอ
เออ
โอ้แต่ไม่มีปีก
มดอดทน
โอ้อดทนด้วย
เออ
อดทนแค่ไหน
เอามดมดมดซ่อนป่า
เหรอ
ต้นไม้ก็ ดกก็ก็ไม่มีคนด้วย
โอ้
เออ
ก็บินได้อีก
บินได้อีก
เออ
ตูน
มีมีผีด้วย
เออ
น่าไม่น่ากลัวเลย
เออ ไม่น่ากลัวด้วย
มอน มอนจับผีก็ก็คนที่เอง
โอ
ไม่ได้
้
มอนรักคนจิ
เหรอ เหรอ รักคน
อืม
อ้าว รักคนแล้วไปกินตับอะไร ไปกินตับอะไร กินตับอะไรกินตับแมว
เอามอนกินมอนกินตับ
กินตับหมู
กินตับหมูใช่ก็ก็
อ๋อกินตับหมู
กินตับหมูใช่
อ๋อไม่ได้กินตับคน กินตับหมู
เออ
สุกไหมล่ะ
มอน มอนกินตับ
สุกไหม
สุกี้
ย่างหรือปิ้งหรือทอด
มอน ทอด
โอ้ ทอดเหรอ
เออมอนทอดใจ
อ๋อ กินสุก
ไม่กินกินเฉย
โอ้กินเลย
สงสัยไปแอบขโมยสงสัยไปแอบขโมยตับสัตว์ชาวบ้านที่กำลังทอด
เขาไม่ขโมยเขา เขา
มอนคาโมชิ
อ้าว ไปขโมยได้ไง ขโมยตำรวจจะไม่จับเหรอ
ตำรวจไม่จับใช่
ขโมย
อ๋อ
มอนมอนบินหาก็
อ๋อ บินหนี อ๋อ บินหาแล้วก็เอา แล้วก็เอาไปทอดกิน
เอาเอา
คือ
ทำไม
ใช่
ทำไมไม่ไปขโมยที่เขาทอดเสร็จจะได้ไม่ต้องทอด
เอามอนมอนมอนกับตำรวจก็ ตำรวจมีผีด้วย
โอ้
ก็มอนมอนรักตำรวจสิ
โอ้ รักตำรวจด้วย
อืม
โอ้ รักตำรวจ
มอนจับแม่ก็ก็มอนรักแม่ด้วย
โอ้ รักแม่ด้วย
รักแม่ที่เป็นกระสือ
ว้าย แม่ไม่ได้เป็นกระสือนะ แม่เป็นคน
เป็นคนแล้วทำไมถึงลูกเป็นผีแต่แม่เป็นคน
แม่เป็น อ้าว ลูกเป็นกระหัง เออ
ลูกเป็นกระหังถ้าลูกเป็นกระหังก็มากินแม่สิ
กระหังมันไม่เกี่ยวกัน
มอน
ไม่ลูกไม่กิน ก็บอกว่าลูกตับหมูยังกินสุกจะมากินแม่ได้ยังไง
มอนกินแน่สิ
อ้าว ตายแล้ว งั้นจบจบแล้ว
เอือ
จบหนังเรื่องนี้จบแล้ว
อ้ำอ้ำ
เอาจบแล้ว